สวัสดีค่ะ มาเบิงป่า Suo เบิงค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นป่าลุ่ม ป่า Suo ดินมันต่ำค่ะหญ้าฟูฟู แห้งแห้ง บ่มีฮอดบลูเบอร์รี่พี่น้อง มันแห้งค่ะ เสียงยางควากควาก แรงกว่าทุกปี แรงกว่าทุกปีที่เคยเห็นมา พี่น้อง แดดแห้งจัดปีนี้ บ่มีฮอดเม็ดบลูเบอร์รี่ มีเม็ดเดียวอันนี้ น้อยน้อยแคะแก่น บ่มีบลูเบอร์รี่เลยค่ะ กำลังเปลี่ยนสี มันห่างค่ะปีนี้ อันนี้ป่า Suo นะคะ เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง มันซุ่ม ป่ามันเป็นที่ลุ่ม ห้าวห้าวป่าก็ได้ บ่มีฮอดหมากไม้ นี่เป็นย่อมย่อม เป็นพวงๆเขียวๆอันนี้ เป็นเรดเบอร์รี่นะคะ ไปซุกพุ่นละ เดือนกันยายนขึ้นไป ป่า Suo บ่มีฮอดหมากไม้แล้งกว่าทุกปีเอาโลดพี่น้อง แล้งคักแล้งแน่ค่ะ มันบ่มีค่ะพี่น้อง มันบ่มีหมากไม้ค่ะ มันแล้งคัก ฝนน้อยคักที่เคยเห็นมา โอ้ยขันมาเก็บหมากไม้ปีนี้นั้น ลบทุนเด้อค่ะ มันบ่มีหมากไม้เก็บเด้อพี่น้อง ป่า Suo นี่ แต่ก่อนนี่มันสิดก เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ เก็บครึ่งชั่วโมง ก็เต็มถัง 40 นาที 45 อันนี้บ่มีค่ะพี่น้องบ่มีเลยหมากไม้แล้งกว่าทุกปี แล้งคัก ย่างไปเบิ่งอุ้มทั้งหน้า เสียงยางขวบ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  เบิ่งค่ะ มันบ่มีหมากไม้ แล้งกว่าทุกปีที่เคยเห็นมา อย่ามาเก็บเด้อพี่น้องเด้อลุบทุนคักๆปีนี้นั่น ลุบทุน อยู่บ้านเฮาดีกว่าค่ะ ปีนี้แล้งสุดๆ เถาลักก้า บ่มีลักก้าจักหน่อยพี่น้อง มันแรงคัก เบิ่งบลูเบอร์รี่ บ่มีบลูเบอร์รี่ แห้งมีแต่กลางบลูเบอร์รี่ เบิ่งเพิ่นนี่ มีด้ามน้อยนี่พี่น้องเบิ่งเอาค่ะ แรงสุดๆบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่มีหมากไม้ หันก็เห็นว่า มีนี่แหละพี่น้อง ยางมาสองป่าแล้ว อันนี้ล่ะค่ะ ปี21เห็นแค่นี้นะคะป่าที่สอง
บลูเบอร์รี่บางบางค่ะ
แห้งแห้ง เบิ่งบลูเบอร์รี่ บางคักบางแน่บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ บางบางบ่เป็นตา คันพี่น้องมาเก็บในนามบริษัทอย่ามาเด้อปีนี้นะ ลบแท้ๆค่ะ มันบ่มีหมากใหม่เลยพี่น้อง สิว่าจังใด ป่าซั่ว ป่าที่ลุ่มชุ่มชื่น มีแต่ใบค่ะพี่น้อง บ่มีลูกบ่มีหน่วยดอกบางที่สุดค่ะปีนี้ ตรงที่มันโดนแดด มันก็เลยสุกค่ะพี่น้องเปลี่ยนสีแล้วบ่แม่นว่าสุกดอก เริ่มเปลี่ยนสี เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ผลไม้ป่าธรรมชาติ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ มันชุ่มชื่น หน่วยมันตึงแน่ นะคะ เห็นไหมคะ จุ่มนี่อยากไข่แน่ค่ะพี่น้อง มีลูกให้เห็นพอมีกำลังใจแน่ อันนี้ลูกเขียวๆนะคะ ลูกเขียวๆ เปลี่ยนสี ปีนี้บ่ค่อยดกนะคะ บ่ค่อยดกถือว่าบางนะคะสำหรับแผ่น มองดกมองบ่ดกค่ะ แต่บ่ค่อยดก แดดเยอะฝนไม่เยอะปีนี้ เบิ่งเถาลักกาบ่มีลักกาจักหน่วยเด้อพี่น้อง มองนี้มันเป็นดินก้อยเนาะ อันนี้มันเป็นเถาลักกานะคะ มันเป็นดินก้อยดินเข้ม พาพี่น้องมาซองเบิ่งป่าบลูเบอร์รี่ดินลุ่มนะคะ ทางในหุ่นกระดินลุ่มทั้งใต้ แต่ว่ามันบ่มีบลูเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง ป่าโล่งสายไฟแต่ก่อนโดกเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ปีนี้บ่มี